พี่อุ๋ยเคยได้ยินเด็กที่เกิดมาพร้อม KPI ไหม
เออต้องวัดค่าได้ตลอดว่าเกรดเท่าไหร่
ใช่ คือ
IQ เท่าไหร่
คุณพ่อคุณแม่สร้าง เนตตี้และอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่อีกหลายๆคน
ครับ
โดยเฉพาะกับเด็ก
ครับ
Gen Z โดยเฉพาะกับเด็ก Alpha
ครับ
ในอนาคตนะคะ ที่เด็กคนนี้ born with intention คือตั้งใจให้เกิดมา
ครับ
ตั้งใจให้เกิดมาด้วยปีมังกร ตั้งใจเลือก DNA โครโมโซมเช็คมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ต
อืมั้
งใจเลือกพ่อเลือกแม่เลือกดวงเกิดฤกษ์เกิด หรือว่าแบบทุกอย่างคือเกิดมา with intention เด็กคนนี้สร้างมาโดยตั้งใจ
อืม ด้วยความตั้งใจจริง
มันจะไม่เหมือนรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราที่คุณพ่อเนตตี้อย่างเงี้ยค่ะ มีพี่น้อง 13 คนอันนั้นเขาไม่ได้
ๆอืม
born with intention
ครับ
ส่วน Gen Z ลงมาเกือบ 100% born with intention
อืม
จน Alpha ยิ่งใกล้กว่านั้น 99% คือ born with intention
อืม
เวลา you are born from intention นะคะมันเป็นเรื่องปกติที่คนในครอบครัวจะมี expectation ถึงแม้ว่าหลาย ๆ ครอบครัวจะเป็นแบบลูกเป็นอะไรก็ได้
อืม
แบบอยากให้ลูกมีความสุขเฉย ๆ อยากให้ลูก happy เฉย
ครับ
ๆ เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่จริง ยังไงยังไงเวลามีความตั้งใจ เวลามันมีความคาดหวังเนี่ย มันก็ห้ามไม่ได้หรอกเหมือนเนตตี้เลยก็คือ born with KPI KPI ที่ 1 คือทำให้คุณยาย happy
อืม
KPI ที่ 2 คือทำความฝันของคุณแม่ที่คุณแม่ทำไม่สำเร็จให้เป็นจริง
อืม
ซึ่งคือ the best ในสายตาคุณแม่ว่า best มันคืออะไรบ้าง
ครับ
อ่ะมันก็เลยเป็นเรื่องปกติที่ moment you are born with intention you are born from intention there will be expectation แล้ว most likely depression ก็จะเกิดขึ้น